ดาวรู้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อาทิตย์ที่แล้ว
แล้วทำไมไม่บอกรัน
ดาวปรึกษาหมอแล้วดาวรู้ว่าถ้าท้องอาจจะทำเพทสแกนไม่ได้ดาวเลยมาถามหมอแล้วว่าแล้วดาวต้องทำยังไง
แต่ก็ไม่ได้ปรึกษารันไง
ดาวเห็นว่ารันมีปัญหาเยอะอยู่แล้วอะดาวก็เลยไม่อยากเพิ่มปัญหาให้รันอีกอะ
การมีลูกไม่ใช่ปัญหานะดาว
ก็รันเป็นคนบอกดาวเองว่าถ้าดาวท้องจะให้ดาวนอนเฉยๆอะ
สรุปที่ไม่บอกรัน เพราะกลัวรันไม่ให้ดาวทำงานเหรอ
ก็มันเวอร์เกินไปไหมล่ะ
รันก็ไม่ได้จะให้ดาวนอนอยู่เฉยๆจริงๆนี่
ดาวกะว่านิทรรศการจบก่อนแล้วดาวถึงจะบอกรันน่ะแล้วตอนที่มาปรึกษาหมอนะหมอเขาก็บอกแล้วว่าถึงทำเพทสแกนไม่ได้อะมันก็มีวิธีอื่นที่จะ check up ได้อยู่ดีดาวก็เลยคิดว่ามันโอเค
มันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือดาวไม่บอกรันปล่อยให้รันเป็นห่วงดาวอยู่ตั้งหลายวัน
แต่ตอนนี้รันก็รู้แล้วไงเลิกบ่นได้แล้วป่ะ
ไม่บ่นได้ไง
ก็รู้ไหมว่าเวลาตัวเองบ่นเนี่ยคนอื่นเขาก็เครียดไปด้วยบ่นเป็นคนแก่ไปได้ หรือว่ารู้ว่าสเปคดาวเป็นผู้ชายแบบพ่อรันเลยจะเป็นพ่อดาวไปด้วยฮะ
ใช่ ถ้าดาวไม่ดูแลตัวเองรันก็จะเป็นพ่อดาวอีกคนหนึ่ง
โอ้ยนี่มันทั้งพ่อทั้งลุงทั้งปู่ทั้งตาทั้งทวดแล้ว
นี่เรากำลังจะมีลูกกันนะ มาทะเลาะกันทำไมเนี่ย
แล้วใครชวนทะเลาะก่อนล่ะ มีพ่อขี้บ่นขนาดเนี้ยแล้วลูกจะขี้บ่นขนาดไหน
แล้วแม่ดื้อขนาดนี้ ลูกจะดื้อขนาดไหน ดาว ตอนนี้ชีวิตดาวไม่ได้เป็นของดาวคนเดียวแล้วนะ ถ้าดาวเป็นอะไรไป คนที่รักดาวจะอยู่ยังไง รันจะอยู่ยังไง
แต่หมอก็บอกแล้วไงว่ามันยังมีวิธีอื่นอ่ะ
ประเด็นของรันคือ เวลาเรามีปัญหาอะไร ต้องไม่แก้ปัญหาคนเดียว แก้ปัญหาร่วมกัน อย่าลืมสิ Better together ไง
ใช่ คราวนี้ together กันสามคนเลยนะ
nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD
สมัครวันดีพรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอปวันดีบนสมาร์ททีวีได้เลย